ช่วงเปิดใจ
เชื่อไหมมาแรกๆเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในสายตาเลยนะ
เป็นคนนอกสายตาเหรอ
ซึ่งสิ่งที่ครูเน้นย้ำสำคัญเลยก็คือว่า อืมขอให้เรียนรู้ขอให้กล้ากล้าที่จะทำไม่มีใครที่จะทำร้ายคุณไม่มีใครจะสั่งคุณไปตายหรอกและสิ่งที่ทำมามันไม่ตายหรอกขอให้มึงกล้าทำ
เหมือนระบายอ่ะ ให้บอกทำไม
เอายังพร้อมยัง
นี่ไง
สาม
พิธีกรหลัก
สอง
ชิวๆชิวๆ
สอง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 
ก็ตอนนี้ก็มาถึงที่หมูปลาร้าแล้วมันแตกต่างไหม
แตกต่างปกติมันร้านมันจะอยู่ตรงนี้แล้วเราก็นั่งกิน
มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
อ่ะที่เราถ่ายตอนฝนตกเราถ่ายตรงไหน ติ๊กตอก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 
ข้างบนนี้ปะ
เออตรงนี้แหละนี่นี่กล้องแพนดูตอนนี้คือตอนที่เราถ่ายตอนฝนตกใช่ป่ะแล้วคือเราต้องเดินถือมาแล้วน้ำมันหยดลงที่หมูอ่ะแล้วไอ้เชี่ยกูจะกินดีหรือเปล่าวะ
ก็กินสุดท้ายก็กิน
โอเคเดี๋ยวตอนนี้มันเปลี่ยนที่ขายแล้วคือมันจะขายอยู่ข้างในนะคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
คือมัน มันอยู่ลึก
แล้วคือเขาให้นั่งกินได้อยู่ไหมไม่ได้
มันก็จะไปดูกันมันก็มีเสื่อปูนั่งอยู่ก็คือปกติเราจะปูเสื่อนั่งกินฟุตบาท
โอ้ยร้านมันอยู่ลึกขึ้นเลย
ฮะ
ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้
ใช่ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยขึ้นคือนั่งกินบนพื้น
บนโต๊ะกินบนพื้นแหละว่ากินบนโต๊ะดิ
เฮ้ยมันเลิศนะมันอัปเกรดนะมันมีความแบบว่าจากดินสู่โต๊ะ
จากดินสู่โต๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันที่เยอะ
อยากอยากนั่งพื้นมากกว่า
ที่มีโต๊ะก็อยากนั่งพื้น
ไปเดี๋ยวไปเข้าคิวสั่งเดี๋ยวนั่งรอเลย
อ้าวแล้วเรามีที่นั่ง
เรา
เลิศนะ
นั่งรอเลยเดี๋ยวเขามาเช็คให้ตอนที่เรามากินแรกๆอ่ะคือมันก็รอคิวอยู่สักระยะหนึ่งแหละก็ถามว่านานไหมนานปะ
ไม่นานนะแต่ว่าแถวเยอะ
เหมือนจำได้ว่าเราต้องรอคิวนาน
อ้าวจริงเหรอ
ไม่รู้ว่าเราต่อคิวเปล่า
อ่านานก็นาน
ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแหละตอนนั้นน่ะ
อ๋อเรามาหลายรอบอ่ะเรามาสองรอบ
สองรอบ
ใช่เหรอหมายถึงตอนถ้าถ่ายถ่ายรอบเดียวเปล่า
ใช่เพราะมันรอบแรกรอบแรกแล้วก็รอบซ่อมมามาถ่ายใหม่
สองรอบ แล้วจำได้ไหมตอนที่เรา เลี้ยงปีใหม่กัน
อืม
เลี้ยงปีใหม่แล้วเราก็มากินต่ออีกรอบนึงหรือสามรอบเอางงลืมสิครับเลี้ยงปีใหม่ที่ห้องห้องประชาสัมพันธ์ไง
ผมมาไหม
ที่ผอ.บันดีกินด้วยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อจำได้แล้ว
เออแล้วนี่เป็นโรงเรียนเก่าผอ.บันดี
ใช่เหรอ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้แกย้ายไปอยู่ที่ เกมใหญ่
เอาเหรอเป็นไปเป็นผอโรงเรียนเตรียมใหญ่เหรอ
ก็ย้ายจากเตรียมพัฒน์มาสตรีวิทย์ ใช่ย้ายจากเตรียมพัฒน์มาสตรีวิทย์ แล้วย้ายจากสตรีวิทย์ไปเตรียมใหญ่
อ๋อ
แต่ไอ้สตรีทฟู้ดที่หนึ่งที่ประทับใจนะที่เราไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายแล้วก็พอดีมีลูกศิษย์ที่กรุงเทพคริสเตียนเขาแนะนำคืออะไรจำได้ไหม
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะข้าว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 แกงข้าว
ข้าวอะไรวะ
ผัดอะไรสักอย่างอะ
ข้าวผัดอะไรวะ
ไม่ใช่
ที่เขาใส่แว่นตา
พระเจ้าช่วย
อ๋อกล้วย
พระเจ้า กล้วยทอด
เอาเหรอเอาเหรอ
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดก็เป็นไฮไลท์ของเรา
ไม่ใช่ว่าผัดอะไรผัดตาแดงไฟแดงอะไรเนี่ย
อะไรคือผัดไฟแดงวะ
ที่แบบจำได้ว่าป้าที่ใส่แว่นเป็นคนผัดอะ
อ๋อเจ๊ไฝ
เออเจ๊ไฝใช่เจ๊ไฝ
อ้าวเราได้กินด้วยเหรอเจ๊ไฝอ่ะ
ไม่ได้กินไปถ่ายฟุตอย่างเดียว
เราไปถ่ายเราไปถ่าย
ถ่ายฟุตอย่างเดียว
อ๋อ
อ่ะมาแล้วอ่ะก็คือวันนี้ก็ให้น้องๆเอ้ยน้องๆเปล่าวะ
น้อง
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 น้องดิ
น้องดูน่ารักกว่า
น้อง น้องๆน้องๆจากพัทลุงกับอะไรนะ
ปทุมธานี
พัทลุงโอ้โหไกลมากเลย
ไกลมากโอ้แถวๆนี้เลย
เรียนอยู่โรงเรียนอะไร
อ่าเตรียมเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าปทุมธานี เป็นลูกน้องเตรียมพัดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ น้องเตรียมพัฒน์ใช่ใช่เตรียมน้อมเตรียมน้อมใหญ่ก็คือน้องแท้ๆของเตรียมพัฒน์ น้องของแท้เตรียมพัฒน์แล้วก็
วาย พี
อืม แรง
<laughs> อ่ะมาชิมกันเดี๋ยวให้คนพัทลุงกินก่อนเคยกินไหมที่บ้านมีแบบนี้ไหมมีสิ
เออ
มีแต่หนูไม่กินเพราะว่า
อ้าว
อะไร
<laughs> ท้องไม่ค่อยดี
อ๋อแต่ตอนวันนี้ต้องมากิน
คือ
เออต้อง
ก็คือสิ่งนี้ค่ะ
<laughs> คือจะบอกว่าไอ้หมูเนี่ยมันแล้วแต่คนเนาะแต่ที่จุดไฮไลท์คือเนี่ยพริกปลาร้าแต่จะกินก็ได้
มันไฮไลท์ยังไง
ลองกินดู
จริงเหรอ
ลองกินกินอย่างนี้
เออ
แต่อร่อย
แล้ว react เราชัดด้วยนะ
เนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้นะกินอย่างเงี้ยปึ๊บ อย่างนี้ ตามด้วยพริก
กินพริกไม่ได้
แล้วไม่เป็นไรแล้วกินแตงกวา
เออ
เอาแล้วอันนี้ก็คือต้องเป็นแบบนี้หมดเลยเหรอคะ
อืม แล้วแต่เราจะยังไงแล้วกินอย่างเงี้ย
แล้วแต่จะจับคู่
จริงๆเนี่ย
ดี ไอ วาย เอา
ดี ไอ วาย เอาเนาะ
ดี ไอ วาย ได้ไม่เป็นไร
อืม
อืม
โอเคค่ะ
ลองกินดู
เมนี่รสชาติเป็นไงคะ
เดี๋ยวคนใต้กินผักปลาร้าด้วยเหรอ
เผ็ดปะ
เผ็ดไหม
เผ็ด เผ็ดมากด้วยคนเผ็ดเลยแต่ว่าอยากให้ลองชิมดูนะฮะ
แต่หมูอร่อย
หมูอร่อยมากหมูนุ่ม
หมูอร่อยมากแต่ว่า
เผ็ด
เลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่า อร่อยนะทุกคนแต่ว่าใครที่ไม่ชอบกินเผ็ดอะ
ไม่แนะนำอันนี้อันนี้จิ้มแจ่วธรรมดา
อืม
เดี๋ยวไปกิน
หืมจิ้มแจ่วเนี่ยมันแจ่วสมชื่อเลยเนาะมันแจ่วเหมือนเมนี่เลย
เออ
มันแจ่วไม่แจ่ว อุ้ยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยมากพาใครมากินทุกครั้งก็ติดใจอร่อยแต่เบียร์มันต้องต้องมีเบียร์ด้วยอ่ะ
หมายถึงจิตใจอาจารย์เหรอคะ
<laughs> คือเรื่องอาหารเนี่ยขอให้บอกของกรุงเทพอ่ะคือไปกินหมดทุกที่อะไรของสตรีทฟู้ดอ่ะ
อืมสตรีทฟู้ดพัทลุง
คือตั้งแต่ทำกบจูเนียร์ใช่ไหมทำเกี่ยวส่วนใหญ่จะทำเกี่ยวกับกรุงเทพตั้งแต่ Bangkok Bike Bangkok Bike เนี่ยเชื่อเลยว่าถ่ายสารคดีครั้งหนึ่งเนี่ย ประมาณร้อยกิโลได้รวมนะระยะทางอ่ะขี่จักรยานร้อยกิโลแล้วสมัยนั้นไอ้พีทอยู่มมหนึ่งไอ้เป้ก็อยู่มหนึ่งดิ
อืม
อืม
ตอนนั้นไอ้พีทอยู่มหนึ่ง ขี่จักรยานรอบเมือง เกือบร้อยกิโล
กลัวเป็นลมตั้งแต่ยี่สิบกิโล
แล้วก็ เรื่องก่อนนั้นนั่นคือเรื่องมัสมั่น
อืม
กดไลค์อ่ะกดไลค์ทั่วไทยกดไลค์ทั่วโลกอ่ะเรื่องมัสมั่นอ่ะก็เกี่ยวกับกรุงเทพอีกร้านมัสมั่นที่ชื่อดังในกรุงเทพอีกกูก็เสือกรู้หมดอีก เจ้าของร้านอะไรก็เสือกรู้หมดทุกอย่างเลย แล้วก็มาทำเรื่องนี้ก็เสือกรู้อีกเรื่องเรื่อยๆก็คือว่าไอ้เชี่ยกรุงเทพมาบอกเถอะกูทำได้หมดแหละ
อืม อืม
แต่
โลกรู้
ใช่ป่ะไอ้
ถ้าแต่ถ้าพัทลุงนะนี่ของดีคือของพัทลุง
กูรู้ เฮ้ย
ของดีที่พัทลุงอีกที่หนึ่งคือที่ไหนครับ
ก็คือนี่
เตรียมศึกษาพัฒนาการพัทลุงครับ
โอเค
แต่ของหนึ่ง
ไปกันได้เปิดปีแรกนะคะทุกคน
ก็คือตอนนี้คืออาจารย์มีหุ้นแบบว่าของแบบว่าเตรียมมุมแล้วแต่ตอนนี้แบบขายสุด
คือจริงๆอ่ะเด็กพัทลุงมันน่ารักมากเลยนะคะถ้าดูจากหนูเนี่ยก็คือหนูเป็นคนเรียบร้อยไม่ค่อยพูดไม่ค่อย
ผู้หญิง น่ารักน่ารัก อาถามจริง รำมโนราได้ปะ
อุ้ย
อุ้ยเบนีตัวน้อยอะไรทุกอย่าง something ฉันจำได้
เป็นไหมเป็นไหมถามจริง
เป็นเป็นเพราะ
คือไม่ใช่บุคลิกมันมันมันใช่อ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ใช่บุคลิกอ่ะ
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเหรอร้องเพลงได้เหรอ
ใช่ก็คือแบบว่า
อ้าว
ใช่
รำมโนราได้
ใช่ใช่
ดัดตัวได้ไหม
อ่ะโชว์โชว์
แต่ แป๊บนึงนะ
ดัดได้แต่ไม่รู้ดัดกลับได้ไหม
ถ้าทำไมทุกบ้านเขาถึงต้องต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะไหว้ครูยกครูอะไรน่ะ
อืมก็คือจริงๆอะมโนรามันเป็นของสูงใช่ไหมคะเขาเชื่อว่าแบบว่าท่ามโนราทั้งสิบสองท่ามันเกิดมาจากแบบว่าความฝันของเออใช่มันก็คือเป็นแบบชั้นสูงเขาก็เลยต้องมีการไหว้ครูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าถ้าไปไหว้ครูจริงๆอะมันก็แบบว่าเหมือนกับมีข้อต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าห้ามข้ามหัวเอยอะไรเอยเพราะว่ามันเป็นศิษย์มีครูแล้วอะไรเงี้ย
เออ แล้วก็
เราต้องกลับไปไหว้ครูทุกปี
เขามีมีการเข้าทรงด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ไหว้ครูไหว้ทุกบ้านเหรอ
ไม่ทุกบ้านค่ะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าพอไหว้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะจัดแบบพิธีกรรมแบบว่าใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใหญ่
อืม
สมมุติว่าที่ใหญ่ใช่ไหมคะก็เป็นนาโนดอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีการไปไหว้ครูแล้วก็จะมีการแบบโนราลงครูอะไรอย่างเงี้ยอืมอันนั้นก็คือต้องจัดทุกปี
อืม ที่เรามาคุยนอกเรื่องนี่ไม่ไม่ใช่อะไรนะครับคือผมจะบอกลูกศิษย์ทุกคนทุกครั้งแหละเนาะ คือการอยู่ร่วมกันมันต้องเรียนรู้วัฒนธรรมร่วมกันอ่ะ
ใช่ culture มันเป็นสิ่งที่น่าหลงใหล
ใช่แล้วจะบอกสอนลูกศิษย์ทุกครั้งเลยว่า เออการมีเพื่อนที่ดีมิตรที่ดีมันเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะว่าครูน่ะมีลูกศิษย์เยอะแล้วก็มันเรียนรู้ได้ทุกอย่างอ่ะแต่ก่อนอ่ะครูก็เป็นคนขี้บ่นแหละแต่จนทำให้ให้ทุกคนได้เห็นเนาะให้เป้ได้เห็นนะจากลูกคนหนูอ่ะ
แตงกวา อืม
ลูกคนหนูป่ะ
ตอนนี้ก็ยังลูกของหนูอยู่นะ
แล้วก็เป็นลูกคุณหนูเหมือนเดิม
อือ
เชื่อไหมมาแรกๆเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในสายตาเลยนะ
ทำไมอ่ะแรงอ่ะ
คือไม่ใช่ตอนแรกๆตอนแรกเขาไม่อยู่ในสาย
ช่วงเปิดใจ
เขาได้ขึ้นเพราะอะไรได้ขึ้นเพราะอะไร
เป็นคนนอกสายตาเหรอ
อ๋อเออไม่มีคน
ใช่ไอ้ไอ้น้ำขิงไอ้ถิง
อ๋อ
อีถิง อ่าเหมือนกับว่าเรียนเยอะหนูเขาทำไม่ไหวอีถิงอ้าวอีถิงไม่อยู่ปุ๊บส่งเป้ งานแรกที่เราออกทีวีคืออะไรจำได้ไหม
งานสอบแกดแพด
อ่าแล้วเขาออกทีวีแล้วมันเด่นพอหลังจากนั้นปุ๊บเตรียมพัดแม่งออกทุกวีคเลยอะเตรียมพัดออกออกทีวีช่องวันทุกวีคแต่ก่อนช่องวันเนาะ
อืม
แป๊บนึงเราหน้าภูมิใจอะไรเอ่ยหน้าแบบ
<laughs> เรื่องปุ๊บ
จริงเพื่อนฉัน
สัมภาษณ์ลุงตู่สัมภาษณ์ลุงตู่
แล้ว เออเราสัมภาษณ์
อุ๊ย
สัมภาษณ์ลุงตู่
เฮ้ย insight นะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะสัมภาษณ์ลุงตู่เนี่ยก็จุด จุดเริ่มต้นของผู้กำกับ ดีฟนะ
อืมสัมภาษณ์ลุงตู่
รู้หรือเปล่าว่าเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
ที่ใน Netflix ไง
Netflix ไงดีฟ
กำลังจะ on ไงไม่ติดตาม
อ๋อ
ไม่ได้อีกแล้ว
เลย
อ๋อไอ้หลับหลับหลับปะที่กับคนหลับปะไม่ไม่ใช่แล้วโอเค
ใช่
ก็คือได้ไปคือแบบ
ที่แบบว่าห้ามหลับห้ามหลับ
ใช่ใช่คือเรื่องดีฟก็เป็นจุดเริ่มต้นของตอนนั้นเขาไปรับรางวัลแล้วเรามีโจทย์ให้เป้ว่าทำยังไงก็ได้ ต้องได้สัมภาษณ์นายกแล้วจะทำยังไงทำยังไงไม่รู้ทำยังไงก็ได้
แล้วทำไง
พุ่งเข้าไปเลยมีการ์ดอยู่
ไม่ไม่ไม่ใช่ไปขอเขาก่อนนะเล่าเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะไปขอ
ก็ไปคุยไปคุยกับเขาไปคุยกับสักคนนึงนี่แหละที่ที่ยืนคุมเวทีอยู่ข้างๆตอนที่เขาคือที่นายกขึ้นพูดใช่ป่ะแล้วบอกว่าขอสัมภาษณ์ได้ไหมขอสัมภาษณ์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบโอเคโอเคเดี๋ยวตอนลงมาเดี๋ยวลองแอบเข้าไปได้อะไรเงี้ยแต่พอตอนลงมากาดก็กัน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 นี่ก็มุดเข้าไปเลย
มึงเข้าไปเลยเข้าไปสัมภาษณ์
ขนมมุด
ขนมหมู
<laughs> อ่ะคุณภาคภูมิใจไหมครับได้สัมภาษณ์นายกตู่ครับ
ก็ดี ก็ดี
คือตอนนั้น
อย่าออกเลย
คือตอนนั้นเป็นไง
คอมเมนต์นี้
คือตอน
ตอนนั้นเหรอ
ตอนนั้นความรู้สึก
แต่ว่ารู้สึกออกเอาจริงๆก็ดีที่มีที่มีคอนเทนต์หมายถึงแบบว่าดีที่แบบมีโอกาสได้สัมภาษณ์เพื่อไปทำคอนเทนต์แล้วทำให้เราแบบว่าเออพัฒนาไปแบบเหมือนพอเราได้สัมภาษณ์นายกที่แบบสัมภาษณ์ยากใช่ไหมเขาก็แบบคนอื่นเขาก็มองเห็นเรามากขึ้น
อืมแล้วก็
ทีวี
แล้วก็ จี ดี เอช ก็ตอนนั้น จี ที เอช เขาก็เอาเราไปออกทีวีคู่กับนนท์
อืม
เผลอๆว่าไอ้เพ่ทำพิธีกรดีกว่าอีกคนนึง
หวีว่าไม่ได้
ว่าไม่ได้นะ
ขึ้นภาพเลยค่ะทุกคน
ขึ้นภาพอ่ะ ตรงนี้ค่ะ
เราหายเพื่อนสุดเลยนะ
อืมเปลี่ยนรูป
อืม โอเคครับก็ไม่มีอะไรฮะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรฮะก็จริงๆก็คือมารื้อความหลังนะครับจุดเริ่มต้นของหลายคนซึ่งสิ่งที่ครูเน้นย้ำสำคัญเลยก็คือว่าอืม ขอให้เรียนรู้ขอให้กล้ากล้าที่จะทำไม่มีใครที่จะทำร้ายคุณไม่มีใครจะสั่งคุณไปตายหรอกและสิ่งที่ทำมามันไม่ตายหรอก
อืม อืม
ขอให้มึงกล้าทำ
เหมือนระบายอ่ะเหมือนระบายอ่ะ
ที่สุด
ระบายสิมึงมันไม่ใช่สิ่งที่ประสบความสำเร็จเลย
อืม
ทำทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จมันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งประสบสำเร็จ
ทำไปเถอะ
สิ่งที่ประสบความสำเร็จคือมึงมีเงินเลี้ยงพ่อแม่มึงอ่ะอะมึงมีเงินให้พ่อแม่สี่ห้าหกเจ็ดแปดล้านอ่ะนี่คือประสบความสำเร็จแล้วมีตังค์อ่ะอะ
เผ็ด
<laughs> เอาใช่ไหม
ปลาร้าเผ็ด
เออ เออมีเงินอ่ะมึงขอให้มึงมีเงินอ่ะเงินซื้อได้ทุกอย่างอ่ะใครบอกว่าเงินซื้ออะไรไม่ได้อย่าไปเชื่อ
จริงค่ะอันนี้จริง
อืม
ไม่
ที่สุด
ซื้อเมนี่ได้ไหมเท่าไหร่
สบาย
บอกไป
ซื้อเมนี่อาจจะยากหน่อยเพราะเมนี่ซื้อด้วยใจค่ะ
เออ ก็ฝากกันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ <laughs> เดี๋ยวเราจะยาเดี๋ยวจะลงไม่ได้ก็คือลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะครับคลิปนี้ใครไม่ดูคือมันเป็นความหลังของหลายๆคนนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นความหลังของพวกเรา มึงไม่ดูก็เรื่องของมึงนะครับโอเคป่ะไอ้มีอะไรจะพูดไหมครับ
เครียดเครียดแทนคนตัดครับ
มีอะไรจะพูดไหมครับ
จริงเครียดแทนคนตัด
มีอะไรจะพูดไหมฮะ
นี่ไงพูดอยู่เนี่ย
ไอ้ไบร์ทไบร์ทจับหน่อยไอ้ไม่พูดนะครับสุดท้ายแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ้าว
สุดท้ายแล้วอย่าลืมติดตามช่องขนมก้อนด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ขนมก้อนโอเคครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เลิศบายบายกินหมูกระทะไหมหมูกระทะอะไรล่ะ
เอากินเลยครับกิน